มาดูเรื่องของโอผู้สูงอายุอันนี้น่าสนใจ
ค่ะ
นะฮะมีแฮกเกอร์ต่างประเทศเขาประกาศขายข้อมูลในเว็บไซต์บอกว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลของผู้สูงอายุ
อืม
ที่ได้มาจากกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ
ค่ะ
เอาออกมาขายกันแบบนี้เจ้ากระทรวงก็ต้องรีบออกมาบอกเลยครับว่าตกลงแล้วเป็นยังไงแล้วก็จะ
อืม ถูกแอบอ้างขนาดนี้
แก้ไขอย่างไรนะครับเมื่อวานนี้คุณวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็พูดถึงกรณีนี้แหละครับที่มีแฮกเกอร์ต่างประเทศประกาศขายข้อมูลในเว็บไซต์อ้างว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลที่ได้มาจากกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และไปใช้ในทางมิชอบครับว่าตรวจสอบแล้วครับพบว่าข้อมูลที่แฮกไปได้เนี่ยไม่มากเท่าที่เป็นข่าวแต่ต้องขออภัยต่อผู้สูงอายุและขอโทษประชาชนทุกคนที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นจากนี้จะมีมาตรการเพิ่มระบบความปลอดภัยทางไซเบอร์ให้มีความเข้มงวดมากยิ่งขึ้นเพื่อป้องกันฐานข้อมูลขณะที่กรมกิจการผู้สูงอายุก็ได้แจ้งความไว้กับกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือตำรวจไซเบอร์แล้วแล้วก็ประสานงานขอให้ตรวจสอบว่าข้อมูลที่ถูกนำไปใช้เอาไปใช้อะไรบ้างเพื่อเร่งสืบหาตัวการที่ทำให้เกิดเหตุนี้โดยเร็วครับส่วนมาตรการในการรับมือทำยังไงก็มีการป้องกันภัยไซเบอร์ในอนาคตประชุมหารือกับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลคณะกรรมการรักษาความปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงภาคเอกชนในการกำหนดมาตรการที่เข้มงวดและให้ปลัดกระทรวงพม.ครับเน้นย้ำไปยังทุกกรมภายใต้สังกัดของกระทรวงพม.ให้กลับไปทบทวนมาตรการรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์ให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยแบบนี้อีกและยังจะให้ความรู้กับผู้สูงอายุครับหากมิจฉาชีพติดต่อท่านหรือมาหลอกลวงท่านนะครับโทรแจ้งมาได้เลยนะครับที่สายด่วนนะครับหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ย้ำอีกครั้งฮะหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับก็จะมีการประสานงานช่วยเหลือทันทีครับโดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับ
ค่ะ อืม เรื่องของผู้สูงอายุก็เป็นอีกเรื่องนึงนะคะ ที่เราต้องให้ความสำคัญมากขึ้น เพราะตอนนี้สังคมไทยนี่เป็นสังคมผู้สูงอายุเต็มตัวแล้วนะคะ มีผู้สูงอายุเยอะมากเลย ก็ต้องดูแลใกล้ชิดกันนิดนึงนะคะ ทั้งเรื่องของสุขภาพร่างกาย แล้วก็เรื่องของความสุ่มเสี่ยงในการใช้ชีวิตให้ให้ปลอดภัยค่ะ